จะทำยังไงจะรู้ว่ารสนิยมทางเพศของเขาเป็นยังไงแล้วจะมั่นใจได้ว่าเพศสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้จริงหรือเปล่าในเมื่อเราไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ก่อนแต่งเนี่ยครับ
คือผมคิดว่าชีวิตคู่นี่มันไม่ควรจะเริ่มด้วยเพศสัมพันธ์
เวลาที่เขาอยู่ส่วนตัวอย่างเนี้ยเราไม่มีทางจะไปรู้ได้แล้วเราไปเจอกันทีหลังว่าอ้าวเธอเป็นแบบนี้หรืออะไรประมาณนี้ฮะถ้าอยู่ก่อนแต่งนี่มันเห็นทุกอย่างเลยใช่ไหมครับแต่แบบนี้ไม่ได้เห็นอาจารย์มองยังไงครับในเรื่องนี้
คือผมคิดว่าชีวิตแต่งงานมันต้องเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่าถึงแม้เราจะคบกันนานแค่ไหน เราก็จะรู้จักเขาเพียงส่วนเดียว
สวัสดีครับพบกับผมพีทมงคลกับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระที่ทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะครับ วันนี้มาถึง EP ที่ 83 นะครับเป็น EP สุดท้ายในเรื่องซีรีส์เกี่ยวกับเพศนะครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้รวบรวมคำถามนะครับจากทางบ้านนะครับมีโอกาสได้เข้ามาตอบในเรื่องของเพศกับนานาคำถามนะครับเรียกว่ารวมมิตรกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็จะได้ประโยชน์ก็ให้พี่น้องติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็วันนี้มีเพราะอะไรครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายครั้งไม่กล้าถามนะครับ หรืออายบ้างรู้สึกว่า ถามไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ตอบเราเนี่ยจะตอบได้อย่างถูกต้องหรือไม่นะครับแต่วันนี้มั่นใจได้นะครับเพราะว่าคำตอบทุกอย่างนะครับมาจากหลักการในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับโดยท่านศาสตราจารย์มนุศักดิ์กมลมาตยกุลศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักร JAISAMARN จะให้ความกระจ่างกับเราในเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ขอเป็นเรียกว่ารวมมิตรเลยนะครับ
ได้ครับ
ในเรื่องของคำถามต่างๆที่รวบรวมมาจากทางบ้าน
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของเพศนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ว่าคนที่เป็นคนที่ เริ่มมีคู่แล้วเป็นแฟนกันหรือบางคนก็แต่งงานแล้วนะครับก็จะมีปัญหาที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันหลากหลายทีเดียวนะครับวันนี้คำถามวันนี้ก็จะหลากหลายนิดหนึ่งนะครับ
ครับ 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 ครับครับ
โอเคสำหรับอันแรกก็คือที่ คนก็ถามเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับว่าสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยก็เรียกว่าการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่สำหรับคริสเตียนแล้วเราอยู่ก่อนแต่งเนี่ยเราไม่ควรที่จะทำนะครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วจะทำยังไงจะรู้ว่า รสนิยมทางเพศของเขาเป็นยังไงแล้วจะมั่นใจได้ว่าเพศสัมพันธ์ ของเราเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้จริงหรือเปล่าในเมื่อเราไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ก่อนแต่งเนี่ยครับ
คือผมคิดว่าชีวิตคู่เนี่ย มันไม่ควรจะเริ่มด้วยเพศสัมพันธ์
อันนี้เรียกว่า
เป็นหัวใจสำคัญ
ถ้าเริ่มแบบนี้ก็เรียกว่ามาผิดทางแล้วใช่ไหม
มาผิดทางแล้ว
ครับ
ชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นด้วยความเชื่อในพระเจ้า
ครับ
ร่วมกันแล้วก็ความรักที่พระเจ้าให้กับเราที่มีต่อกันและกันแล้วเราอยากจะมาร่วมชีวิตเพื่อสร้างหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้มันเป็นถูกต้องแล้วก็เรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยมันกลายมาเป็นตัวเสริมหรือเป็นองค์ประกอบหนึ่ง ใน หลายๆเรื่องด้วยกัน
ครับ
ที่จะมาสร้างครอบครัวเราให้มั่นคงและเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปกังวลเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยมากเกินไปแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องนี้เยอะเกินไปเนี่ยแสดงว่า เราต้องปรับความคิดละเราต้องปรับค่านิยมเรามันไม่ balance ในการสร้างชีวิตครอบครัว
โอเคถ้าอาจจะบอกว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องเพศแต่เป็นเรื่องนิสัยบางอย่างของเขาใน เวลาที่เขาอยู่ส่วนตัวอย่างเนี้ยเราไม่มีทางจะไปรู้ได้เช่นเวลาเขา
ใช่ครับ
อยู่ที่บ้านคนเดียวเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีไอ้จุดเหล่านั้นน่ะมันเป็นจุดที่
ใช่ครับฮะ
อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์เพราะเราไม่ชอบสิ่งเหล่านั้นแล้วเราไปเจอกันทีหลังว่าอ้าวเธอเป็นแบบนี้หรืออะไรประมาณนี้ฮะมันก็อาจจะทำให้ความรู้สึกว่า เราเสี่ยงไหมถ้าเราจะไปแต่งงานกับโดยที่เราไม่ไปอยู่ก่อนแต่งเพื่อถ้าอยู่ก่อนแต่งนี่มันเห็นทุกอย่างเลยใช่ไหมครับแต่แบบนี้ไม่ได้เห็นอาจารย์มองยังไงครับในเรื่องนี้
คือผมคิดว่าชีวิตแต่งงานมันต้องเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่าถึงแม้เราจะคบกันนานแค่ไหนเราก็จะรู้จักเขาเพียงส่วนเดียว
ครับ
ในชีวิตเมื่อ เราไม่ได้ไปอยู่ตอนที่เขาอยู่ส่วนตัว
ครับ
ใช่ไหมฉะนั้นแต่เราก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งว่าคนคนนี้เขารักเราจริง
ครับ
และเขาไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้และทัศนคติของเขาในชีวิตแต่งงานก็คือไม่ใช่แต่งเพื่อจะเทค แต่เขาพร้อมจะให้
ครับ
ความรักไม่เห็นแก่ตัวความรักพร้อมจะเสียสละต่างๆเราก็ต้องเทสในตอนที่เป็นแฟนสังเกตดูต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไปเจอเขาเนี่ยคือเป็นคนที่บอกว่ารักเราจริงเราดูแล้วไม่ใช่เขารักตัวเองมากกว่า เขาทัศนคติคือ self center
ครับ
ศูนย์ เยอะมากอย่างนี้เราก็ต้องถอยละ
ครับ
ไม่ใช่ละเราไม่ได้ต้องการร่วมชีวิตกับคนที่มาเพื่อจะเทคอย่างเดียวเราก็ต้องการเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ส่วนรายละเอียดต่างๆที่เรายังไม่เข้าใจเนี่ย เชื่อว่า เวลาแต่งงานเนี่ยมันมีเวลาปรับตัวเนี่ย ต้องให้เวลาแก่กันและกัน adjust แต่ถ้ารักกันจริงๆเนี่ย
ครับ
มันคุยกันได้เขาเรียกว่า
ครับปรับได้
ปรับได้ใช้ยืดหยุ่น
อ่าครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลมากไปถูกไหมครับ
ไม่ต้องกังวลมากไป
ครับ หรือว่าจริงๆทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่าไม่มีอะไรที่แบบว่า100%ทุกอย่างถูกไหมครับ
ใช่แหละ ใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับก็ต้องยอมรับในจุดนี้ได้นะครับโอเคสำหรับคู่แต่งงานที่เป็นคริสเตียนเนี่ย
ใช่
ทางคริสตจักรมีคอร์สให้คำปรึกษาจะมีการพูดคุยกันรวมถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ด้วยไหมครับ
เรื่องเพศสัมพันธ์เราก็จะมีการคุยบ้างแต่ว่าไม่มากแต่เราต้องการให้เห็นว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ
ครับ
เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของชีวิตแต่งงาน เพื่อตอบสนองความต้องการทางเพศให้แก่กันและกันเพราะฉะนั้นเราก็จะคุยกันแต่อันนี้เนี่ยมันต้องเบสบนพื้นฐานความรัก
ครับ
ที่มาจากพระเจ้าที่เรามีต่อกันและกันและเราต้องการตอบสนอง คือเรามีเพศสัมพันธ์เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข
ครับ
ร่วมกับเราไม่ใช่มีเพศสัมพันธ์เพื่อความสุขของเราเท่านั้นและไม่แคร์เขาเลยว่าเขาจะคิดยังไงรู้สึกยังไงไม่สนใจ
อืม ครับ
ฉันได้ในสิ่งฉันก็โอเคแล้วอันนี้ไม่ใช่ความรัก
ครับ
แล้วเราก็จะคุยในประเด็นเหล่านี้
ครับ เหมือนกับที่อาจารย์พูดคือบางคนเนี่ยก็บางทีบางคนแต่งงานไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าคู่ชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรฮะมีค่านิยม มีรสนิยมทางเพศที่ค่อนข้างจะรุนแรง หรืออะไรแบบเนี้ยหรือมีความต้องการสูงมากอะไรแบบเนี้ย สำหรับตรงนี้เนี่ย แต่เราแต่งงานไปแล้วแบบนี้เนี่ย จะทำอย่างไรดีกับปัญหาแบบนี้ครับ
คือ เวลาที่เราให้การ คำปรึกษาก่อนแต่งงานเนี่ย ก็จะบอกเขาเลยว่าเมื่อเขาไปแต่งงานและอยู่กันจริงๆแล้วนะ เขากลับมาหาเราได้เวลาเขาเจออุปสรรคปัญหาบางอย่างที่รู้สึกว่ามันแก้กันไม่ได้ก็อย่าปล่อยผ่านให้รีบกลับมาปรึกษาดูว่าอันนี้ประเด็นนะเพราะว่าจริงๆชีวิตคู่เนี่ยมันมี เรื่องร้อยแปดพันเก้ามันอบรมไม่หมดหรอก
ครับ
แต่ว่าพอไป ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเจอปมประเด็นอะไรเนี่ยมา discuss ในเรื่องแล้วก็จะเจาะเรื่องนั้นเพราะแต่ละคู่ที่มาให้เราปรึกษาเนี่ยมัน ไม่เหมือนกันน่ะ
ครับ
บางคู่ปัญหานี้บางคู่ปัญหานี้มันแล้วแต่กรณีฉะนั้นแก้ได้ครับแม้แต่ เรื่องไอ้ความต้องการทางเพศที่รุนแรงต่างๆเนี่ยเราสามารถอธิษฐานแล้วก็เจาะเข้าไปแล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไง
ครับ ในกรณีที่สมมติว่าเป็น ผู้ชายที่แต่งงานแล้วมีลูกอย่างนี้ครับแต่เขากลับไปคบซ้อนหรือมีกิ๊กนะครับกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
แบบนี้ ถึงอาจจะมีเพศสัมพันธ์กันจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็แล้วแต่ในกรณีแบบนี้ที่มีการนอกใจนะครับ ฝ่ายที่เป็นฝ่ายถูกนอกใจเนี่ยสามารถบอกเลิกได้ไหมครับบอกหย่ากันได้ไหมครับ
ถ้าตามพระคัมภีร์ก็สามารถบอกเลิกได้หย่าได้
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าไอ้การไม่สัตย์ซื่อในเรื่อง เนี่ยที่ไปมีชู้เรื่องต่างๆเนี่ยมีอนุญาตให้หย่าได้
อันนี้เป็นกรณีเดียวที่พระคัมภีร์อนุญาตใช่ไหมครับเรื่องของการมีชู้หรืออะไรที่จะสามารถเปิดโอกาสให้ หย่าได้
ก็ชัดเจนก็ใช่ฮะแต่ว่ามันมีบางกรณีเหมือนกันที่ผมก็อนุญาตนะครับให้หย่าได้คือคุกคามชีวิตอันตรายถึงชีวิตอันนี้ต้อง
อ๋อ ฮะเช่นใช้ความรุนแรง
ใช้ความรุนแรงเกินเหตุนะ
ใช่ไหมครับอาจารย์
หรือ
อ่า
ทำทารุณกรรมจน ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวั
ม นผิดปกติธรรมดาอันนี้ก็สามารถหย่าได้เพราะว่า คือเราต้องรู้จักรักตัวเองอะในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่ใช่ยอมจนตายไปแบบ ในสิ่งที่ไปเป็นท่าอะไรมันไม่ใช่
เป็นเหมือนทาสอย่างนั้นก็ ไม่ใช่
มันไม่ใช่
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แต่ถ้ากรณีว่าถ้าเขา ไม่ได้อยากจะหย่ากันแต่ว่ามีกิ๊กมีชู้ไปแล้วจับได้แต่ว่าก็ ยินดีที่จะกลับใจใหม่แก้ไขในสิ่งนี้อย่างเงี้ยแล้วก็ยังสามารถที่ไม่ต้องหย่าก็ได้
ก็ได้ ไม่ต้องหย่าก็ได้ใช่อันนี้คือคำถามว่ามีสิทธิ์ที่จะหย่าไหมมีสิทธิ์
ครับมีสิทธิ์
ที่จะหย่า
แต่ไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้
ไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้
ครับโอเค ทีนี้ในพระคัมภีร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใน1โครินธ์นะครับที่บอกว่าการที่เราอยู่คนเดียวก็ดีกว่าคือรักษาตัวในการเป็นโสดแล้วก็แต่ถ้าทนไม่ไหวเนี่ยก็ควรที่จะแต่งงานก็ไม่มีความผิดอะไรนะครับ แต่บางคนถามมาว่าอาจารย์แล้วถ้าหนูเนี่ยยังหา แฟนไม่ได้เนี่ยไม่มีใครจะให้แต่งแล้วอย่างนี้หนูจะทำไงดีคะอะไรเงี้ยเป็นเงี้ยจะตอบยังไงดีครับ
อันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าในคริสตจักรนี่มีโดยเฉพาะผู้หญิงนะ
ครับ
ผู้หญิงนี่จะมีมากกว่าผู้ชายนะเพราะฉะนั้นก็เป็นถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าผู้หญิงบางคนถึงแม้เขาจะอยากแต่งงาน และเขาอยากจะแต่งกับคนที่เชื่อพระเจ้า แต่ปรากฏว่ามันจำนวนไม่พอ
ครับ
เขาก็อาจจะต้องอยู่เป็นโสดนะ
อืม
แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะทำไง ผมก็ต้องบอกว่าอธิษฐานนะฮะแล้วก็ทำใจนะฮะ ขอพระเจ้าทรงช่วย แล้วก็ชดเชยด้วยการ
<laughs>
เขาเรียกอะไรนะ รับใช้พระเจ้า
ครับ
ด้วยกัน แล้วก็มีไปดูแลเด็กนะฮะต่างๆเหล่านี้ เป็นเหมือนกับ ดูแลบางคนในคริสตจักรเด็กเด็กหลายคนที่ขาดความรักของ แม่ขาดความรักของผู้ใหญ่ต่างๆแล้วก็ไปอยู่กับเด็กแล้วก็ให้ความรักกับเด็กต่างๆมันก็เป็นทางออกที่จะช่วยไม่ให้รู้สึกเหงา ไม่รู้สึกจดจ่ออยู่กับว่าเราต้องมีคู่ชีวิตเราต้องมีลูกต้องมีครอบครัวเรามีคริสตจักรที่เราเข้าไปและนี่คือคริสตจักรใหญ่นี่เป็นครอบครัวใหญ่ของพระเจ้าเราสามารถจะ
อืม
มี ญาติพี่น้องพ่อแม่ พี่น้องต่างๆแล้วก็มีลูกหลานที่เราจะใช้ชีวิตรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าไปได้ในฐานะถึงแม้เราเป็นโสด
ครับ
เราก็ไม่ได้โดดเดี่ยว
ครับ อันนี้เป็นคำถามผมส่วนตัวผมจำได้พระคัมภีร์บอกว่าใครที่พบภรรยาก็พบของดีและได้ความโปรดปรานจากพระเจ้า
ครับ ใช่ครับ
ถามว่าคนที่ไม่พบภรรยาหรือไม่พบสามีเนี่ยเขาตีความได้ไหมว่าฉันไม่ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าไงพระเจ้าจึงไม่ได้ประทานให้ เกี่ยวไหมครับ
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ที่ว่า พระเจ้าไม่ได้โปรดให้เราเนี่ยมีครอบครัวนะพระเจ้า มันไม่ได้นำเราในทิศทางนั้นแต่พระเจ้านำให้เราเป็นโสด และเราใช้ความเป็นโสดของเรานั้นเพื่อรับใช้ได้อย่างเต็มที่เหมือนเปาโลบอกว่าคนโสดรับใช้พระเจ้าได้มากกว่าคน
ที่แต่งงานครับ
แต่งงาน นะเพราะเขาจะมีใจจดจ่อกับพระเจ้าทุ่มเทไปได้เต็มที่ ก็เมื่อพระเจ้ากำหนดทิศทางนี้เราก็ยอมรับการเลือกของพระเจ้าแม้ไม่ถูกใจเราเราก็ยอมจำนนกับพระเจ้าว่าโอเคเราพร้อมเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่ถวายแด่พระเจ้าถ้าพระเจ้าเลือกเราอยากมีแต่พระเจ้าไม่ให้เรามีไม่เป็นไรเราก็ยอมรับ การกำหนดของพระเจ้าแล้วก็ชื่นชมกับพระเจ้าแล้วก็
ไม่ควรน้อยใจว่า
ไม่ควรน้อยใจ
ฉันไม่เป็นที่โปรดปรานหรือยังไงก็เลยไม่ได้อะไรไม่ควรคิดลักษณะแบบนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ควรน้อยใจนะครับเพราะว่าแต่ละคนพระเจ้ากำหนดก็อาจจะแตกต่างกันไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเหมือนเปาโลบอกอ่ะคนโสดก็มีข้อดีนะไม่ใช่มีแต่ข้อด้อยนะฮะฉะนั้นเราก็เอาข้อดีของการเป็นโสดเนี่ยมาติดตามพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้า และอย่างหนึ่งเราก็ต้องคิดว่า ชีวิตเรื่องในโลกนี้มันเป็นชั่วคราว
ครับ
มันอีกไม่กี่ปี มันก็จบแล้ว แต่ถ้าเราเดินกับพระเจ้าเนี่ยแล้วเราไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ยอันนี้มันนิรันดร์
ครับ
อันนั้นมันน่าจะสำคัญมากกว่าเราให้น้ำหนักโฟกัสที่นั่นมากกว่าไอ้ชั่วคราวที่นี่
ครับ โอเคขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆของอาจารย์ทีนี้อยากให้ ถามอาจารย์เรื่องของว่าถ้า คนที่เขาเอง กำลังที่จะคิดในเรื่องของ การคบใครสักคนหนึ่ง
ครับ
อะไรแบบเนี้ย หรือการดูว่าคนคนนี้เป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดเตรียมให้เราไหม
ครับ
อย่างเนี้ยฮะ เขากำลังดูใจอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงที่จะแยกแยะตรงนี้ครับ
คือผมจะแนะนำว่าที่หนึ่งต้องดูว่าเขามีความเชื่อในพระเจ้าจริงๆ
ครับ
นะผมคิดว่าความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันจะกำหนดค่านิยมทัศนคติ อันที่สองที่ผมจะแนะนำก็คือว่าคุยกันถึงเรื่องทิศทางของชีวิต ทิศทางของชีวิต
ครับ
ไปด้วยกันได้ไหมใช่ไปทางไหน
ไปทางไหน ไปทางกัน
เหมือนอาโมสบทที่3ข้อ3บอกสองคนจะเดินไปด้วยกันได้ไงถ้าเขาไม่ตกลงกันก่อน ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่สำคัญ เพราะว่าอย่างอื่นอาจจะปรับเปลี่ยนได้แต่ว่าเข็มทิศชีวิตเป้าหมายชีวิต
อืม
ถ้าเราคุยกันแล้วมันไปแมทช์ด้วยกันได้ โอเค นะส่วนเรื่องนิสัยใจคอต่างๆก็มาเป็นองค์ประกอบตามมา มันต้องปรับอยู่แล้ว
ต้องปรับอยู่แล้ว
ต้องปรับทุกคู่ต้องปรับไม่มีใครไม่มีปรับ นะแต่ทิศทางสำคัญ นะ
โอเคถ้าสมมติมีคน เขาเรียกอะไรฮะ มีคนมากกว่าหนึ่งคนที่มาชอบเรา
ครับ
บางทีเราควร จะมองหรือว่าจะตัดสินใจว่าเลือกใครยังไงครับอาจารย์
คือผมคิดว่าเราก็คุยกันเป็นเพื่อนไงคุยกันเป็นเพื่อน แล้วก็แชร์กันว่าเราชีวิตของเราเนี่ยมาเรามาทิศทางนี้นะ จะไปอย่างนี้ เขา
เขาบอกว่าเขาไปได้
ไปได้
เขา ไปที่เดียวกันกับเราได้
ก็โอเคเราก็ต้องมาดูรายละเอียดว่า คนไหนที่เป็นองค์ประกอบที่คิดว่ามันเหมาะสมกับทิศทางที่เราจะไปด้วยกันเนี่ยได้ดีกว่า
ก็คือ who is the best
ใช่ who is the best คือถ้าเรามี choice เลือกโอ้ยิ่งดีเลยนะครับบางคนไม่มี choice เลือกก็ อันนั้น choice เลือกก็ต้องเลือกน้ำพระทัยพระเจ้า เป้าหมายชีวิตของเราที่พระเจ้าใส่ไว้ คนที่เหมาะสมก็คือคนนั้นแหละที่เราจะเลือกที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
นี่ในทัศนะของผม
ครับ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงที่วันนี้มาเรียกว่ารวมมิตรเลยนะครับทั้งคนโสดคนที่แต่งงานแล้วคนที่กำลังจะหาคู่หรือคนที่
ครับ
มีคู่หรือมีคนที่มองอยู่หลายคนอะไรแบบนี้
ครับ
ก็ได้คงจะได้ สาระดีๆนั้นต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับเรียกว่ารวมมิตรกันเลยทีเดียวนะครับในสำหรับ EP นี้นะครับก็หวังว่าพี่น้องคงได้มุมมองที่เสริมเข้าไปในหลายๆเรื่อง นะครับบางคนก็จะ เตรียมตัวสำหรับการแต่งงานบางคนก็กำลังพัฒนาความสัมพันธ์บางคนก็ยังเป็นคนโสดอยู่นะครับหรือบางคนแต่งงานแล้วไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไรพระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยให้กับท่านนะครับที่ ดีที่สุดนะครับแต่ละคนก็จะมี ทางที่พระองค์กำหนดไว้นะครับอย่ารู้สึกน้อยใจอย่ารู้สึกว่าเราพระเจ้าไม่รักเรานะครับพระองค์ได้เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้กับท่านให้ท่านรอคอยเวลาของพระองค์นะครับแล้วก็เชื่อวางใจเดินไปกับพระเจ้าผมเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพระพรชีวิตของท่านอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องความรักในเรื่องของเพศเช่นเดียวกันในการสร้างครอบครัวต่อไป ก็ขอบคุณที่ท่านติดตามนะครับหวังว่า EP ต่างๆเหล่านี้จะช่วยท่านในเรื่องชีวิตส่วนตัวและการสร้างครอบครัวที่มั่นคงนะครับมีความสุขและถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับวันนี้ต้อง ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามรายการเราต่อไปแล้วก็ส่งคำถามดีๆมาที่เรารวบรวมในการทำเป็น EP ต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะสวัสดีครับ